ไม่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 
อย่ากังวลค่ะ
เออนั่นแหละ
ไม่สะพานโค้ง
เออ หนูบอกแล้วให้ย่ออย่างนี้อ่ะ หาตัวละครด้วยนะ ดนตรีเพราะจัง ดนตรีเพราะ
คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง ใช่เสียงแตกมากเลยค่ะ
เออจากตรงนี้ปั๊บเอาเอาใหม่ลูก ใครตดเนี่ย
อ่ะพี่เค
เคหรือเปล่า
เฮ้ ทำไมทิ้งใครทิ้งอะไรไว้เนี่ยเดินปั๊บนี่เต็ม
ทิ้งไว้
เมื่อกี้ย่อไว้ไงย่อตอนย่อ
ปอด เออเต็มปอดเลยเนี่ย
อ๋อใช่ค่ะทุกครั้งที่ร้องเพลงนั้นเสร็จค่ะ
ฮะ
ลมพี่แกจะมาเยอะค่ะ
จริงดิ
จริงค่ะ
แสดงว่าบนเวทีใครร้องต่อเคแย่เลยนะ มลพิษ
คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง คงมีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น คงมีความหมายใดซ่อนอยู่ในการรอคอยที่แสนนาน คงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ เจ็บมาแล้วตั้งกี่ครั้ง เมื่อความรักพังทลาย จะมีใครที่เป็นคนสุดท้าย เธอคนนั้นอยู่แห่งไหน จะไกลแสนไกลเท่าไร ก็จะไปที่ดินแดนแห่งนั้น จะขอคำว่ารักทุกคำที่ฉันได้เคยเอ่ย ขอมาคืนจากใครที่เคยผ่านเข้ามา
ทิ้งไว้
จะขอรวมคำว่ารักเหล่านี้จะมีความหมายและคุณค่า
เอ อมันบวกลูก
เออ
จะขอมามอบไว้เธอผู้เด
จะรักเขาจะรักีเขา
ยว
ใส่กี่ตัวเนี่ยเสื้อ
ฮะอะไรนะ
สามตัวป่ะ
สามสามสาม
ว้าว
หก
จะทำอะไรก็ใส่ไม้ด้วยเออ
ข้ามขอบน้ำแผ่นฟ้าและคุ้นเขาทะเลทราย
ขอบฟ้าแผ่นน้ำ
ไกลเท่าไรจะไป
ขอบขอบน้ำ
ก็ขอบน้ำแผ่นฟ้า
ให้เจอ คงจะมีรักจริงรออยู่
ลงไม่ได้
ที่ดินแดนใดสัก
ลงไม่เจอหาโน้ตไม่เจอ
คงมีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น
ตรงเนี้ยใส่โน้ตไปได้นะ ใช่
คงมีความหมายใดซ่อนอยู่ในการรอคอยที่แสนนาน คงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ
น่ารัก
ข้ามขอบฟ้า
เขาก็ฟ้าและคุณเขา ข้ามแผ่นน้ำท้องทะเลกว้างใหญ่
หน้ายิ้มหน่อยลูก
แต่ฉันจะไปหาเธอ
ยิ้มไว้
จะขอรู้คำว่ารักเหล่านี้จะมีความหมายและคุณค่า
เออ
จะขอมามอบไว้เธอผู้เดียว
กว่าจะรักกันได้
เออ
คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง อุ้ยลมหมด <laughs> ลมหมดก่อน
ระวังจะเป็นนี้คนจะมีรักจริงรออยู่
คงจะมีรักจริงรออยู่
เออ
เออ
ที่ดินแดนใดสักแห่ง
สัก
สักแห
สัก่
ง
สักแห่ง
รออยู่เมื่อกี้นี่มั้ยคะ
ยังมีรักจริงรอ
จริงรอ
คงจะมี
อยู่
อยู่
รักจริงรออยู่ที่ดินที่ดินแดนใดสักแห่ง
ที่ดินแดนดินแดน แห่ง
คราวนี้
แห่ง
ไอ้ตรงหลังจาก improvise อะ
แห่งนั้นน่ะ
แล้วลงมาคงจะมีลงไม่ได้ระวัง
อืม
ระวังนะ
ค่ะ
เพราะมันขึ้นไปไกลมาก
อ๋อมันขึ้นแล้วเออต้องกลับมาเป็นคงใช่ค่ะเดี๋ยวจะลง
อืม ก็
หนูต้องทิ้งลงมานะ
หาโน้ตดีๆนะลูก
ค่ะ
โน้ตที่ขึ้นไปก็ไม่เจอลงมาก็ไม่เจอตรงนี้
<laughs> มันผิดพลาดหลายจุด
แต่ตรงนี้มันเป็นหัวใจของเพลงด้วยนะ
จุดนี้
ค่ะใช่ค่ะ
เออณจุดนี้เนี่ยเป็นณจุดสำคัญนะลูก
ใช่
ค่ะ
ระวังหน้าอย่าบูดตลอดเพลงนะคะพอบูดแล้วตะหูคิ้วชนกันนะเมื่อกี้
เออบุตร กว่าจะรักกันได้เนสเอ้ยกว่าเราจะรักกันได้
ครูเขาบอกเป็นเพลงเศร้าแต่หนูเครียดเลยนะ
เพลงนี้เศร้าเหรอ
อ๋ออ๋อเขาตีความ
ไม่เศร้านะ
หนู
ตีความ
ไม่ใช่ค่ะเมื่อไม่ไม่ใช่ค่ะเมื่อวานที่ครู
ตีความว่าไงลูก
acting เขาสอนใช่ไหมคะเขาบอกว่ามันเศร้า มันตอนแรกเนี่ยบอกว่ามัน เป็นเพลงไม่เศร้ามากและไม่ ดีใจมากแต่ครูเขาก็เลยบอกว่ามันเศร้านะอะไร
มันเหมือนเป็นการบอกตัวเองมากกว่าคือว่า
ใช่ค่ะ เศร้าแบบมีความหวังแบบ
ตอนแรกตอนแรกเจ๊ก็บอกว่าเจ๊ก็บอกว่ามีเออที่เราคุยก็คือว่ามันมีบอกตัวเองเนี่ย
น่ามันต้องมีความหวังด้วย
ค่ะสงสัยในเศร้าไปนิด
มันคิดเหมือนกันแต่ว่า
โอ้ย
แต่ว่า
แต่มันเหมือนมันเจอเธอแล้วนะมันเหมือนมันจะเจอเธอแล้ว
ข้างหลังอ่ะอืม
อ๋อค่ะค่ะมันต้องเจอเธอแล้วต่อ
นะ เออ มันสัญเป็นคำสัญญาลูกว่า
ขอรู้คำว่ารัก
ถ
เราจะรักอ่ะ
เหล่านี้
ูก
อืม
ทวีความหมายและคุณค่า
ก็มามามาไว้ให้เธอผู้เดียว
จะขอมา มอบไว้เธอผู้เดียว
คือคือคือเอาอย่างนี้เนสไม่ต้องตีกรอบมันว่ามันจะเศร้าหรือไม่เศร้าแต่เนสต้องรู้สึกกับมันทุกคำที่พูดว่าพูดอะไรอยู่เอาอย่าง
โอเคค่ะ
เออเออ
นี้ดีกว่าแล้วเนสจะรู้สึกกับมันเอง
เมื่ออ่ามีมีแก้อะไรบ้างคะมีหน้าย่น
หน้าย่นมาก
เฮ้ยหน้าบูดหน้าหน้าย่นเกินไปหน้า
ย่นดีกว่า
นายน
ย่นเกินไปแล้วก็เสียงสูงการลงมาหาคีย์
เสียงสูงอะหาไม่เจอ
อืม
เสียงสูงหาไม่
head tone เฮ้ย
เฮดทูนครับ
เจอ
head tone
เฮดทูน
head tone
คล้ายๆเอ
head tone ไม่
head tone
ทูนนะ
คม
ปล่อยเธอ
คำว่าคำขอขอหนึ่งคำได้ไหมคำว่าแห่งนั้นน่ะ
ได้
ก็จะไปที่ดินแดนแห่งนั้นใช้ปิดแล้วก็ลากดีกว่ามันเป็นนั้นเมื่อกี้มันเป็น
ไปดินแดนแห่ง นั้น
เออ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 ใช่ใช่ใช่
เออ
อ๋อนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
นั้น
ใช่ เพราะมันสระเสียงสั้นนะคะ
นั้นก็ได้
จะขอรู้เขาจะขอรู้คำว่ารักทุกคำที่ฉันไม่เคยเอ่ย
ขอรู้คำว่ารักให้มันคำมันคมคม
อ่า
จะขอรู้คำว่ารักเราเอ้ย
หนึ่ง ทุกค
ขอรู้คำว่ารัก ทุกคำที่ทุกคำที่ฉันไม่เคยเอ่ย ขอมันคืนจากใครที่เคยใครที่เคยผ่านเข้าม
ำขอมันเคย คำมัน
มาระวัง
า
ขอมันคืนจากใคร
ขอมันคืนจากใคร
ขอ ขอมันคืน
มันเหมือน
ขอมันคืนจากใครที่เคย
เออ
เออ
ผ่านเข้ามา
คำทุกคำอะโน้ตต้องเคลียร์ ตอนนี้เหมือนเน
อืม
เนี่ยนี่
สเนส
นี่กลืนไป หมด
blend blend โน้ตทุกโน้ตมาเจอกันขอมันคืนจากใครอะไรเงี้ย
อ๋อ รวม ขอมันคืน
ใช่โน้ตมันไม่
ขอมันคืนจากใครที่เคยผ่านเข้ามา
ขอมันคืนจากใครที่เคยผ่านเข้ามา เออ
เออ
ขอคำคมๆหน่อย
โอเคค่ะ
อืม
นะ
คำคม
อืม
เสียงสูงการลงมา
นั้นอย่าลืมนั้นนะ
ค่ะ
นั้น
ไม่เอานะนั้นนะ
นั้น อ๋อปิดไปเลยใช่ไหมคะ
นั้น
อืม
โอเคค่ะ
มันมันมันนิดนึงก็ได้เนี่ยนั้นอย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องนั้น
นั้น แห่ง
นั้น
สั้นเกินเออ
ไม่ต้องสั้นมาก
ไม่ต้องสั้นขนาดนั้น
ที่ดินแดนแห่งนั้น
นั้นยาวไป
อันนี้ยาวไปอันนี้ยาวไป
แห่งนั้น
ตามแห่งนั้น
หนึ่งนั้น
แห่งนั้น
เออ
เอ
เออ
อ
แห่ง
ใช่
แห่งนั้น
นี่เชียร์มวยกันเห
แห่ง
ใส่
รอครู
นั้น
ใส่จระอาไป
มวย
ครูครูทั้งหลาย
นิดนึง
แห่งแห่งนั้น
นั้น เออ
เอ อแต่
โอเค นั้นโอเคค่ะ
เออนาอันก็ได้
เออนาอันเออนาอัน
นั้น
ปัญหามันคล้ายๆกับซ่อนตอนแรกที่เนทเป็นอ่ะ
ค่ะแต่เมื่อกี้ซ่อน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 เน้นไม่ซ่อน
เออแต่อันนั้นโอเคแล้วเออโอเคแล้ว
แล้วอย่าเครียด
ละค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
อย่าเครียดนะ
มันมีความหวังอยู่
ขอบคุณค่ะ
ยังมีความหวังอยู่
ค่ะยังมีความหวังอยู่
ตาก็ต้องมีประกาย
เนสทำอย่าลืมนะ
แล้วอาอาอารมณ์
แวววาว
เป็นยังไงคะ
ตาต้องมีประกาย
ตอนนี้ยังไม่เห็น
อารมณ์
แวววาว
ตอนนี้ยังไม่เห็นเห็นความเครียดอยู่เออ
ยังไม่เห็นใช่ไหมคะโอเคค่ะ
เบย
เบย
อ่ะสนุกสนุกนะจ๊ะ
คำกระชับนะ